นี่คือรองเท้าที่ผมใส่วิ่งครบ หนึ่งพัน กิโลเมตร Adidas Adizero Boston สิบสอง สวัสดีครับ วิ่งเล่นวันนี้นะครับ เราอยู่กับคู่นี้ Adidas Adizero Boston สิบสอง ซึ่งตอนนี้ผมใช้งานมันถึง หนึ่งพัน กิโลเมตรแล้วนะครับ กับคู่นี้ เรียกได้ว่าเป็นรองเท้าอีกคู่หนึ่งที่ใช้งานได้ คุ้มค่ามากๆนะครับ ถ้าเทียบนับเทียบจากรองเท้าที่เคยมีเนี่ย คู่ที่ถึงพันเนี่ย ไม่แน่ใจว่ามีไหม มีไหมด้วย เอออาจจะใส่ ใส่ ไม่ถึงอะแบบมีคู่ใหม่มาก่อน แล้วก็ ต้องต้องเวียนใส่คู่อื่นสลับกันมันเลยไม่ถึง แต่ว่าการใช้งานเนี่ยกับคู่นี้นี่คือแบบ ถึงพันกิโลเมตรแล้วนะครับพันวันนี้ก็ประมาณ หนึ่งพันแปดสิบ กิโลเมตรได้แล้วนะครับ กับคู่นี้ Adizero Boston สิบสอง คู่นี้ก็เป็น เรียกได้ว่าเป็นคู่คู่โปรดคู่หนึ่งนะ ถ้าเป็น Daily Trainer สำหรับคนที่ มือใหม่หารองเท้าวิ่งสบายๆ หรือว่าเป็นรองเท้าใส่ฝึกซ้อมเนี่ยคู่นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่ที่ค่อนข้างที่จะคุ้มค่า ทีเดียวเลยนะครับ ซึ่งจุดเด่นของคู่นี้ ที่เด่นชัดเลยนะครับ ก็คือรูปของรูปร่างรูปทรงของเขานี่นะครับ ค่อนข้างที่จะมีความสวยสวยงามโฉบเฉี่ยวนะครับ มีมีการออกแบบที่ใกล้เคียงกับ Adios Pro สาม มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ถ้าเทียบกับตัว Boston สิบ และ Boston สิบเอ็ด ที่เคยใส่มานะครับ อันนี้ก็จะปรับให้มีความคล้ายกับ Adidas Adizero Pro เอ่อ Adios Pro สาม อ่า Adios Pro สาม ปรับให้ใกล้เคียงกันไม่ว่าจะเป็นตัวโฟม Lightstrike Pro นะครับที่เพิ่มมาเยอะขึ้น แล้วก็มีการ เซาะร่องต่างๆ การออกแบบ ลิ้นด้านหลังนะครับ มีความคล้ายนะครับเรื่องของดีไซน์ที่ สวยงามนะครับ แล้วก็ ยังคงมีขายอยู่นะตอนนี้ออกสีมาเรื่อยๆนะครับ ก็ยังเป็นรองเท้าที่น่าใช้อยู่ ถ้าในระดับราคานี้นะครับ โอเค ก็ยังน่าใช้อยู่ มีสีสันสวยงามให้เลือกเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่สอง ที่ ที่เป็นส่วนที่ผมชอบ กับคู่นี้ก็คือใช้งานได้ หลายโอกาสใช้งานได้หลากหลายโอกาสก็คือเป็น Daily Trainer นี่แหละนะครับใส่วิ่ง Easy ได้วิ่งซ้อมทำความเร็ว Tempo หรืออาจจะลง Interval ได้นะครับใช้งานทนทนที่สำคัญคือ การสวมใส่ของมันนะครับมันค่อนข้างที่จะเหมาะกับการฝึกซ้อม หรือวิ่งแข่งขันได้ในกลุ่มที่เป็นกลุ่มเริ่มต้นนะครับใช้ได้ตัวนี้นะครับ อีกข้อหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของคู่นี้นะครับในเรื่องของอย่างที่บอกไปเรื่องการใช้งานฝึกซ้อมมันก็จะมีความโปร่ง ความระบายอากาศที่ค่อนข้างดีนะครับด้วยตัว upper ที่ปรับใหม่ เนี่ยครับก็จะระบายอากาศดีโปร่งวิ่งซ้อมง่ายนะครับวิ่งซ้อมได้ง่าย upper ดีเหมาะการฝึกซ้อมโฟมที่ให้มานะครับก็ดี Lightstrike Pro ตัวนี้ที่ให้มาเพิ่มจากรุ่นเดิมทำให้มันวิ่งแล้วเนี่ย มันนุ่มสบายเท้ามากขึ้นนะครับนุ่มสบายเท้ามากขึ้นเวลาเราวิ่งเนี่ย มันไม่กระด้างเหมือนตัวสิบเหมือนตัวสิบเอ็ดมันไม่หนักเหมือนตัวสิบตัวสิบเอ็ดนะฮะแล้วมันก็วิ่งก็ transition ดีวิ่งสบายเท้านุ่มเท้า ทำให้วิ่งได้สนุกนะตัวนี้นะครับก็คือเป็น ข้อเด่น ที่จากการใช้งานเองนะตลอด หนึ่งพัน กิโลเมตรที่ผ่านมาพักหลังๆก็จะใช้น้อยลงแล้วเพราะว่าเริ่มมีคู่อื่นเข้ามา พวกไม่ว่าจะเป็นตัว Flame สามจุดห้า หรือเป็นรองเท้าคู่อื่นเข้ามา Mizuno อะไรเงี้ยก็จะใส่สลับกันนะครับคู่นี้ก็จะใส่น้อยลงนะครับยิ่งช่วงที่ซ้อมมาราธอนที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเน้นไปทาง Flame เลยใส่ใส่บ่อยนะครับมาดูกันเรื่องสภาพของรองเท้านะครับเดี๋ยวจะให้ดู ทุกมุมเลยอันนี้ก็เป็นสภาพใช้งานจริงเนาะ ดู upper ก่อน ตัว upper ข้างบนนะครับตัว upper ที่เป็นสังเคราะห์เนี่ยก็ปกติเลยไม่ได้มีขาดไม่ได้มีอะไรนะครับ upper ตัว upper นี่ถือว่า ไม่มีปัญหาในการใช้งาน ตรงนี้บางท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องนิ้วเท้านิ้วหัวแม่เท้าที่มันจะชี้ขึ้นแล้วเล็บมันขูดอะไรเงี้ยอันนี้ผมไม่เป็นเนาะก็เลยก็เลยไม่ได้มีปัญหากับตรงนี้อันนี้ บางท่านไม่รู้เป็นหรือเปล่าเอออันนี้ไม่แน่ใจแต่ upper โดยรวมทนนะครับ มาดูที่ สภาพของอ่ะหลักๆก็คือเรื่องกาวนะครับดูที่กาวก่อนระหว่าง upper กับ midsole นะครับ อ่ามาดูด้านซ้ายด้านซ้าย ทดสอบดึงดูก็จะมีแบบ นิดนึงแหมนิดนึงนี่ดูข้างซ้ายนะ ข้างซ้ายผมก็จะมีเปิดละนิดนึงตามสภาพการใช้งานครับกาว เรื่องของกาวนะครับก็มีอายุของมันนี่เริ่มเปิด นะครับ กระชากแรงก็หลุดได้นะถ้าสภาพนี้อ่าตรงนี้แหละก็จะเริ่มเริ่มเริ่มมีอาการที่จะเริ่มค่อยๆกาวค่อยลอกออกนะครับ ด้านนอกด้านนอกไม่มี เออด้านนอกแข็งแรงนะครับด้านนอกไม่มี ในข้างซ้ายนะ นี่มาดูด้านขาขวาของผม นี่เห็นไหมครับ กาวลอกอ่าตามการใช้งานเลยครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะมากหยอดกาวแล้วก็ ถ้าหยอดกาวดีๆใส่แล้วก็วิ่งได้ครับไม่ได้มีปัญหา นี่ก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับ มีตรงนี้แหละที่หลุด ข้างหลังข้างๆไม่มี นะครับ ข้างหลังอ่ามีข้างๆนี่ตรงนี้เห็นไหมครับ ข้างนี้ อ่านี่ครับ อันนี้คือ upper กับ ตัว midsole นะครับ ที่มันจะมีความเสื่อมของกาวนะครับ ทีนี้มาดู midsole นะครับ midsole ก็ปกติ ถ้ามี อ่ะอย่างข้างขวาใส่แล้วก็นั่งกับนั่งขัดสมาธิกับพื้นนะครับเนี่ยก็จะมีขูดมีอะไรปกตินะครับ ใช้งานแบบ ทั่วไปเลยเข้าใช้เข้ายิม ใช้เล่นยิมต่างๆ ก็มีท่านอนท่านั่งท่าอะไรนะครับ ก็จะโดนตรง upper ที่มันยื่นออกมาเป็นเรื่องปกติ อ่ะด้านนี้ แต่ด้านนี้ไม่มี <laughs> ด้านซ้ายไม่มี นะครับ ถือว่าดี ถือว่าเป็น midsole ที่ดีนะ รุ่นนี้ทำมาได้ดีเลย กลมกล่อมดี ต่อไปมาดูที่ เอาโซ นี่ครับเอาโซเท้าด้านขวา Continental รุ่นนี้เป็น Continental ผืนหน้านะครับ นี่ แล้วก็ด้านหลัง เท้าผมก็จะปกติครับ นี่ เท้าขวาบริเวณด้านนอกครับ ก็จะสึก เป็นอันดับแรก เวลาวิ่งก็จะลงตรงนี้ เป็นการลงเท้าปกติก็จะสึกประมาณนี้ ส่วนตรงกลางนะครับ ก็จะสึกช่วงนี้ นี่ผมจะสึกช่วงนี้ครับ ช่วงนี้ เห็นไหมครับ ยาง ดอกยางก็ยังพอมีอยู่ จะล้นๆนิดหน่อยตรงแถวนี้ นี่ครับ ล้นแถวนี้ก็ด้านข้าง นี่ครับ ดอกยางตรงนี้ก็ยังมีอยู่นิดนึง นะครับ ส่วนด้านหลังก็ด้านนอกเหมือนเดิม ด้านนอกเหมือนเดิม เนี่ยก็สึกตรงนี้ ข้างในไม่ค่อยสึกนะครับ อันนี้ด้านขวา ด้านซ้ายเช่นเดียวกันนะครับ กลางตรงนี้ แล้วก็ ด้านข้าง นะครับ ด้านข้าง ประมาณนี้ ด้านข้าง ด้านส้นเท้า อ่า นี่คือ สภาพพื้นการใช้งานของผม นะ เรื่องของ พื้นเนี่ยก็อยู่ที่ตัวบุคคลด้วยว่าลักษณะการวิ่งเป็นยังไง ลงเท้ายังไง ลงเท้า ไถไปกับพื้นเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แล้วแต่เรื่องเรื่องพื้นนี่เป็นเรื่องแล้วแต่บุคคลเลย เรื่องการสึกกร่อนในการใช้งานนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของ Boston สิบสอง ที่ผมใช้มา หนึ่งพันแปด พันแปดสิบ กิโลแล้วตอนนี้นะครับ ประมาณ หนึ่งพันแปดสิบ กิโลกับคู่นี้ ก็น่าจะประมาณปีนึงแล้วมั้งระยะเวลาที่ใช้นะครับ กับคู่นี้ก็ถือว่าคุ้มค่ามาก <laughs> คุ้มค่ามากกับคู่นี้นะครับ ถือเป็นรองเท้าที่ เขาเรียกว่าไงนะ ปรับปรุง เดี๋ยวผมให้ดูคู่นี้ นี่ ปรับปรุงมาจากเดิมได้ค่อนข้างดี นี่ Boston สิบ นะครับ Boston สิบ ที่ถือว่าเป็นรองเท้าคู่แรกที่ผม ซื้อมาใส่รีวิวในคลิปแรกด้วยซ้ำนะครับ คลิปแรก ที่ทำช่องเลยนะครับ คู่นี้แหละเป็นคู่แรกของผมที่ซื้อแล้วมารีวิวในคลิปคลิปแรกของช่องวิ่งเล่นนะครับ ก็ยังเป็นรองเท้าที่มีความ คลาสสิกนะดูลายคลาสสิกนะ อ่ามีความคลาสสิก อ่าเป็นรองเท้าแบบทรงแบบ daily แหละ ออกมารุ่นแรกก็จะหนักๆตันๆ เห็นไหมครับเนี่ยหนักๆตันๆ upper หนาๆสิบนะรุ่นนี้ นี่มี Lightstrike Pro มาให้นี่ แต่ไม่ได้รู้สึกนิ่มเลยนะครับ เวลาใส่วิ่งงงมาก งงมากไม่นิ่มเลย เอองงมาก จะด้วยว่าตรงพื้น midsole ช่วงด้านล่างมันแข็งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ไม่ได้ไม่ไม่นิ่มเลย ไม่ค่อยนิ่มเลย ถ้าเทียบกับตัวบอสตันสิบสอง เนี่ย อันนี้ก็จะมีกาวหลุดแล้ว หยอดกาวมาเยอะแล้วนะครับสำหรับบอสตันสิบของผม นี่ เนี่ยถ้าดึงเนี้ยก็ สองปีแล้วกี่ปีแล้วเนี่ยบอสตันสิบหลายปีนี่เห็นไหมครับ มันก็จะเสื่อมตาม อายุของมันเนี่ย ถ้าผมไล่แงะดูเนี่ยเห็นไหมกาวก็จะหลุดตามสภาพ จริงนี้ก็ปลดระวางแล้วครับ เก็บไว้ นี่ครับดึงเห็นไหม แคลปแคลปแคลปเลย นี่ครับ อันนี้คือบอสตันสิบ โอเค อันนี้ก็เป็นรีวิว หนึ่งพัน กิโลเมตร กับการใช้งาน Adizero Boston สิบสอง รองเท้าคู่โปรดคู่หนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นก็น่าจะเป็นคู่โปรดของหลายๆคนนะ ถ้าคนที่เป็นนักวิ่งได้ลองใช้ได้ลองใส่ดูผมว่าเป็นรองเท้าที่คุ้มค่าคู่หนึ่งเลยนะครับ ก็มาเล่าให้ฟังสำหรับ หนึ่งพัน กิโลเมตร กับคู่นี้นะครับ รองเท้าสุดคุ้มของผม อ้อนี่ เสื้อเรา นี่ วิ่งเล่น Velociraptor นี่เห็นไหมครับ คอลเลกชันใหม่ ก็ถือโอกาสตรงนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่สนับสนุนเสื้อตัวนี้ของเรานะครับ เสื้อที่เราทำมาใส่ ใน กลุ่มพวกเรานะครับ แล้วก็เพื่อนๆเห็นว่าสวยก็สั่งไปซื้อไปใส่ได้นะครับ อยู่ในเพจสั่งมาได้เลย ตามออเดอร์นะครับ pre-order สั่งมาปุ๊บก็ผลิตให้เป็นล็อตได้เลย ก็ ปิดยอดทุกวันอาทิตย์ผลิตวันจันทร์นะครับ ผลิตวันจันทร์สัก อังคารหรือพุธก็จัดส่งให้ทุกท่านได้แล้วนะครับ ใครอยากมีเสื้อสวยๆ จากวิ่งเล่นก็สั่งมาได้เลยนะครับ โอเค ไปแล้ว แล้วพบกันกับวิ่งเล่น อี พี ถัดไป ไปแล้วครับ บ๊ายบาย